สวัสดีครับท่านผู้ชมประชามาเล่าวันนี้มีเรื่องดีๆอยากจะมาบอกกับทุกคน กระทรวงการคลังเตรียมออกหวยเกษียณท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าหวยเกษียณเนี่ยหรือสลากออมทรัพย์สำหรับคนวัยเกษียณเนี่ย ก็จะเป็นนโยบายในการช่วยเหลือ คนไทยที่ต้องการเก็บ ออมต้องการที่จะมีเงินใช้ในวัยเกษียณโครงการนี้ท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่กระทรวงการคลังเนี่ยเขาคิดมานานแล้วนะแต่ล่าสุดเนี่ยคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลเนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็มาบอกรายละเอียดของโครงการหวยเกษียณเนี่ยท่านผู้ชมเขาก็จะขายเรียกว่าเป็นหวยขูดดิจิตอลเนี่ยนะ เอ่อ เป็นลักษณะก็คือว่าใบละประมาณห้าสิบบาทท่านผู้ชมแล้วก็ขายให้กับ คนสามกลุ่มด้วยกันก็คือ กลุ่มที่เป็นสมาชิกกอชกลุ่มผู้ประกันตนมาตราสี่สิบแล้วก็แรงงานนอกระบบ คนที่จะมาดูเรื่องนี้แล้วก็เป็นคนที่จะบริหารจัดการก็คือกองทุนการออมแห่งชาติก็คือกอช รางวัลดังกล่าวเนี่ยท่านผู้ชมเขาก็จะให้ซื้อเนี่ยก็คือซื้อได้สลากขูดเนี่ยเป็นสลากขูดก็คือห้าสิบบาทท่านผู้ชมแล้วก็ต่อเดือนเนี่ยเขากำหนดให้นะก็คือว่าซื้อได้ไม่เกิน สามพัน บาท สามพัน บาทดังกล่าวเนี่ยท่านก็ สามารถเอาหวยขูดดิจิตอลที่ท่านซื้อเนี่ยมาลุ้นรางวัลซึ่งรางวัลนี้มันจะออกทุกวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.แล้วก็หวยเกษียณดังกล่าวเนี่ยท่านผู้ชมตัวรางวัลเนี่ยก็น่าสนใจนะ น่าสนใจก็คือรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะมีรางวัลที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งล้านบาทห้ารางวัลแล้วเขาก็มีรางวัลที่สองรางวัลที่สองเนี่ยเป็นรางวัลละพันบาทมี หนึ่งหมื่น รางวัล ไอ้รางวัลอย่างที่ผมบอกเนี่ยทั้งรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองเนี่ยมันจะออกทุกวันศุกร์นะเพราะฉะนั้นก็เฉลี่ยก็คือว่าเดือนนึงก็สี่ครั้ง คนที่สามารถซื้อก็คือท่านก็ซื้อได้แล้วก็สามารถซื้อได้ทุกวันแต่ว่าถ้าถูกรางวัลเนี่ยเขาก็จะให้เงินสดทันทีแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่ามันเป็นหวยเกษียณเนี่ยมันจะต่างจากอันอื่นก็คือว่าซื้อไปเนี่ยเงินไม่หายนะท่านผู้ชมได้ลุ้นรางวัลแล้วก็เงินไม่หายด้วยเงินเนี่ยก็จะเก็บออมไว้ให้กับท่านแล้วก็จะไปเบิกได้จริงๆก็คือตอนอายุครบหกสิบปีนี่ท่านจะซื้อเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ว่าพออายุครบหกสิบปีเนี่ยท่านก็สามารถที่จะเอาเงินต้นดังกล่าวเนี่ยออกมาใช้ได้แล้วก็แถมมีลุ้นด้วยมีลุ้นรางวัลก็อย่างที่บอกคือรางวัลที่หนึ่งนี่แหละหนึ่งล้านห้ารางวัลรางวัลที่สอง หนึ่งพัน หมื่นรางวัลแล้วก็ลุ้นกันทุกวันศุกร์เลยกชมองเรื่องนี้ก็คือว่าอยากให้คนไทยเนี่ยในวัยเกษียณโดยเฉพาะสามกลุ่มที่ว่าดังกล่าวเนี่ย สามารถที่จะมีเงินออมได้เก็บกินในช่วงของหลังจากที่เกษียณอายุราชการไปแล้วก็คือหกสิบปีแล้วก็คนที่สนใจก็คือสามกลุ่มดังกล่าวเนี่ยตัวคุณเผ่าภูมิเนี่ยก็บอกว่า ใช้เงินไม่มากนะในเรื่องของการดำเนินการเนี่ยก็คือประมาณสัปดาห์ละประมาณสิบห้า สิบห้าล้านบาท สิบห้าล้านบาทตกเฉลี่ยก็คือเดือนละหกสิบล้านปีหนึ่งก็จะใช้งบประมาณประมาณเจ็ดร้อยล้านบาทตอนนี้กระทรวงการคลังเขาก็เตรียมไปทำกฎหมายทำรายละเอียดแล้วก็คาดว่าไม่น่าจะเกินประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีก็คือประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปีหน้าหวยเกษียณท่านผู้ชมจะออกมาให้ท่านที่มีความสนใจแน่นอนท่านสามารถออมเงินไปใช้หลังเกษียณอายุหกสิบได้ มีเงินใช้ตอนแก่ไม่พอเนี่ยท่านก็ยังสามารถที่จะลุ้นเรียกว่ารางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองเนี่ยซึ่งจะออกทุกวันศุกร์ในช่วง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นเนี่ยได้ตลอดไปเลยนะ ในการซื้อดังกล่าวนี้ตัวสลากนี่ก็ต่อหน่วยนี่ก็ไม่แพงท่านผู้ชมแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นแต่ว่าอย่างที่ผมบอกกำหนดก็คือไม่เกิน สามพัน บาทต่อเดือนแล้วก็ถ้าถูกเนี่ยเขาจะจ่ายให้ทันทีแต่เงินต้นเนี่ยจะเก็บเป็นเงินออมเงินฝากให้กับท่านเนี่ยจนไปถึงอายุหกสิบก็เรียกว่าเป็นโครงการที่ดีมากท่านผู้ชมสำหรับคนที่เรียกว่า อยากมีเงินใช้ตอนแก่ตอนนี้เนี่ยกระทรวงการคลังเนี่ยก็เรียกว่าจะไปดำเนินการเรียกว่าร่างกฎหมายแล้วก็ออกมาเพื่อให้ทุกคนได้เรียกว่าออกเอ่อมาซื้อหวยไอ้ดิจิตอลดังกล่าวที่บอกว่าเนี่ยเป็นหวยขูดนะท่านผู้ชมนะแล้วตัวคุณเผ่าภูมินี่ก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยกระทรวงการคลังคาดหมายว่าตอนนี้เนี่ยกอชเนี่ยมีสมาชิกเนี่ยประมาณสามล้านคนแต่เมื่อโครงการดังกล่าวนี้ออกมาเนี่ยก็จะทำให้กอชเนี่ยมีสมาชิกถึงประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ล้านคนตรงนี้เนี่ยกระทรวงการคลังก็เรียกว่าต้องการที่จะอยากช่วยนะให้กับคนไทยที่อยากเกษียณแล้วก็มีเงินใช้เกษียณแล้วก็มีเงินก้อนที่จะเอาไปดูแลตัวเองหลังจากที่พ้นจากการรับราชการหรือการทำงานไปแล้วแต่อย่างที่บอกก็คือว่า ซื้อหวยได้เงินไม่หายมีโอกาสลุ้นที่จะเป็น